เรียนรู้คำ คำชี้แจง ให้นักเรียนสะกดและอ่านเรียนรู้คำที่กำหนดให้ พรออะ พระ นอเอตอรอ เนตร อ่านว่า พระเนตร พยัญชนะที่ไม่ต้องอ่านออกเสียงก็คือ รอเรือ สอรออี สี สออะ สะ อ่านว่า ศีสะ พยัญชนะที่ไม่ต้องอ่านออกเสียงก็คือ รอเรือ บอไอ ใบ สออะ สะ หอมออะคอรอ หมัก อ่านว่า ใบสมัคร พยัญชนะที่ไม่ต้องอ่านออกเสียงก็คือ รอเรือ ขออะดอ ขัด สออะ สะ หอมออาทอสระอิ มาด อ่านว่า ขัดสมาธิ ตัวที่ไม่ต้องอ่านออกเสียงก็คือสระอิ ปรออะ ประ หอวออะตอเต่าสระอิ วัด อ่านว่า ประวัติ สระที่ไม่ต้องอ่านออกเสียงก็คือสระอิ ออุ อุ บออะตอเต่าสระอิ บัด อ่านว่า อุบัติ สระที่ไม่ต้องอ่านออกเสียงก็คือสระอิ กออิจอ กิจ จออะ จะ วออะตอรอ วัต อ่านว่า กิจวัตร พยัญชนะที่ไม่ต้องอ่านออกเสียงก็คือ รอเรือ มออะ มะ หออา หา สออะ สะ หอมออุทอรอ มุด อ่านว่า มหาสมุทร พยัญชนะที่ไม่ต้องอ่านออกเสียงก็คือ รอเรือ พอไอ ไพ พออิ พิ บออะตอเต่าสระอิ บัติ อ่านว่า ภัยพิบัติ สระที่ไม่ต้องอ่านออกเสียงก็คือสระอิ ตออะกอ ตัก บออาตอรอ บาตร อ่านว่า ตักบาตร พยัญชนะที่ไม่ต้องอ่านออกเสียงก็คือ รอเรือ กรออะ กระ ยออายา สออารอทอ ศาสตร์ กระยาสารท พยัญชนะที่ไม่ต้องอ่านออกเสียงก็คือตัวรอเรือ กอ บร กอบ ดอ อัวยอ ดวย ด้วย ไม้โท ด้วย อ่านว่า กอบด้วย พยัญชนะที่ไม่ต้องออกเสียงก็คือตัวรอเรือ กอ อิ กิ ลอ โอ โล มอ เอ ตอ รอ เมตร อ่านว่า กิโลเมตร พยัญชนะที่ไม่ต้องออกเสียงก็คือรอเรือ ชอ โอ ลอ ชน ลอ อะ ละ มอ อารอ คอ มาก ชนละมาก ตัวที่ไม่ต้องอ่านออกเสียงก็คือ รอเรือ ยอ อา ตอ สระอิ ญาติ มอ อิ ตอ รอ มิตร อ่านว่า ญาติมิตร สระที่ไม่ต้องอ่านออกเสียงก็คือสระอิที่อยู่บนตอเต่า และก็พยัญชนะที่ไม่ต้องอ่านออกเสียงก็คือรอเรือ หอ เอ ตอเต่าสระอุ เหตุ กอ อารอ การ อ่านว่า เหตุการณ์ สระที่ไม่ต้องออกเสียงก็คือสระอุ มอ อา ตอ รอ มาด มอ แอนอ แมน แมน ไม้โท แม้น อ่านว่า มาดแม้น พยัญชนะที่ไม่ต้องอ่านออกเสียงก็คือรอเรือ วอ อิ วิ จอ อิ ตอ รอ จิต อ่านว่า วิจิตร พยัญชนะที่ไม่ต้องออกเสียงก็คือรอเรือ สอ โอ มอ สม มอ อา ตอ รอ มาตร อ่านว่า สมมาตร พยัญชนะที่ไม่ต้องออกเสียงก็คือรอเรือ รอ แอ แร ไม้เอก แร่ ทอ อา ตอเต่าสระอุ ธาตุ อ่านว่า แร่ธาตุ สระที่ไม่ต้องออกเสียงก็คือสระอุ กอ อะ กะ สอ อะ ตอ รอเรือสระอิ สัต อ่านว่า กษัตริย์ พยัญชนะและสระที่ไม่ต้องอ่านออกเสียงก็คือรอเรือกับสระอิ ตอ อัว ตัว พอ อะ พะ ยอ อา ทอธงสระอิ ญาติ ตัวพยาธิ สระที่ไม่ต้องออกเสียงก็คือสระอิ ทออะทะ นออานา นออะตอเต่าสระอิ นัด อ่านว่า ธนาณัติ สระที่ไม่ต้องอ่านออกเสียงก็คือสระอิ ทออะมอทำ มออะมะ ชออาตอสระอิ ชาติ อ่านว่า ธรรมชาติ สระที่ไม่ต้องอ่านออกเสียงก็คือสระอิ บออะยอบัน ยออะตอเต่าสระอิ หยัด อ่านว่า บัญญัติ สระที่ไม่ต้องอ่านออกเสียงก็คือสระอิ ปอรออะประ พออึตอเต่าสระอิพฤษอ่านว่า ประพฤติ สระที่ไม่ต้องออกเสียงก็คือสระอิ พระธาตุพอรออะพระ ทออาตอสระอุธาตุอ่านว่า พระธาตุ สระที่ไม่ต้องออกเสียงก็คือสระอุ พอรออะพระ มอเอรอสระอุเมน พระเมรุ ตัวที่ไม่ต้องออกเสียงสระก็คือสระอุ มออีมี กอเอีย รอตอเต่าสระอิ เกียรติ มีเกียรติ พยัญชนะที่ไม่ต้องออกเสียงก็คือรอเรือ และก็สระที่ไม่ต้องออกเสียงก็คือสระอิ ปรออะประ กออาสอกาศ สออะสะ นออีนี ยออะยะ บออะตอรอบัตรคำนี้อ่านว่า ประกาศนียบัตร ซึ่งคำที่ไม่ต้องอ่านออกเสียงก็คือพยัญชนะรอเรือ เดี๋ยวเราลองมาอ่านพร้อมกันอีกรอบนะคะ เดี๋ยวคุณครูขอลบแป๊บหนึ่ง อ่ะ เดี๋ยวเราลองมาอ่านพร้อมกันอีกรอบหนึ่งนะคะ พระเนตร ศีรษะ ใบสมัคร ขัดสมาธิ ประวัติ อุบัติ กิจวัตร มหาสมุทร ภัยพิบัติ ตักบาตร กระยาสารท กอบด้วย กิโลเมตร ชลมารค ญาติมิตร เหตุการณ์ มาดแม้น วิจิตร สมมาตร แร่ธาตุ กษัตริย์ ตัวพยาธิ อาณัติ ธรรมชาติ บัญญัติ ประพฤติ พระธาตุ พระเมรุ มีเกียรติ ประกาศนียบัตร